สวัสดีค่ะ
มีก้อน
ท่านผู้ชมวันนี้นะคะพามาเที่ยวทุ่งนานะคะ ตอนนี้ ปันปันกำลังเอาขนมปังนะคะ
เหลืออีกก้อน
มาให้ปลาค่ะ จริงๆปลาในสระไม่ค่อยเยอะแล้ว
มีอีกก้อนไหม
เนี่ย
ค่ะ เพราะว่า
เออถึงอยู่ค่ะ
เก็บไป
ไหนก้อนค่ะ
จับปลาไปบ้างแล้วนะคะ
หมดแล้ว
เออ
ก็มีคนมา
หมดแล้วค่ะอ่าหมดแล้ว
หนูจะรอดูปลากิน
ทอดแหบ้างอะไรบ้างนะคะ
เออไปอยู่ในร่มค่ะนู่นไปยืนดูตรงนู้นก็ได้ค่ะ
ตรงนี้เป็นโค้งหนองนานะคะแต่ไม่ได้ดูแลเลยค่ะ
เดี๋ยวมันกินเห็นไหมมันมาแล้ว ปลาเริ่มมาแล้วปลามีไม่ค่อยเยอะแล้ว
ไม่แบบเนี้ยมันมันว่ายมาแบบเนี้ย
โซลาร์เซลล์นะคะ
ค่ะ
ว่ายว่าย
ฝนมีไม่ค่อยเยอะค่ะ ตรงนี้มีน้ำนิดเดียวนอกนั้นคือไม่มีน้ำเลยนะคะ
ที่เรา
คอกวัวเก่าก็มี นะคะ
คุณแม่คะ ที่เราซื้อ
เนี่ยค่ะ มีฟาง คอกวัวนะคะ อันนี้ลมพาหลังคาไปแล้วนะคะ ยังไม่ได้ซ่อมค่ะ
คุณแม่คะมาดู
อันนี้เก็บไว้นะคะ ไว้รอซ่อม รังนกอยู่ข้างบนนะคะ ทุ่งนารอซ่อมนะคะ มีตรงนี้ที่เดียวค่ะ ที่เป็นมีน้ำพอจะซ่อมได้นะคะ นี่ เดี๋ยวอีกวันสองวันนะคะ ก็จะได้ซ่อมนะคะ แปลงนี้อยู่ใกล้ชุมชนนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ หว่าน รอบอีกรอบหนึ่งนะคะ รอบสอง รอบสามเลยค่ะ ไม่ขึ้นก็เลยหว่านใหม่นะคะ กลบ นะคะ เอารถไถมาปั่นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใครจะซ่อมไหวเนี่ย เรา เอาถั่วพร้าลงพร้อมกันกับหว่านข้าวนะคะ แต่พอไม่มีน้ำนะคะ ท้อใจมากๆเลยค่ะ เนี่ย ไม่รู้จะซ่อมยังไงนะคะ ถ้าไม่มีน้ำ อาชีพชาวนานะคะ รอฟ้าฝนอย่างเดียวเลยค่ะ เทวดา จะส่งน้ำมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะเนี่ย แล้งไปหมดเลย ดินแห้งเลยค่ะ ตรงนี้ก็หว่านนะคะ หว่านอีกรอบหนึ่งค่ะ ไม่ขึ้นเลย ดอกหญ้านะคะ บนคันนาค่ะ มีน้ำนิดเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ นิดๆค่ะ น้องกำลังซ่อมนะคะ ไม่รู้จะซ่อมยังไงค่ะ เห็นแล้วก็ไม่ ไม่มีกระจิตกระใจที่จะซ่อมเลย นะคะ มาอีกแปลงหนึ่งนะคะ แปลงนี้มีน้ำเยอะหน่อยนะคะ ชุ่มชื้นเยอะหน่อยฝนเพิ่งมาแต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้จะเป็นยังไงนะคะ แปลงใกล้ทางรถไฟนะคะ แปลงนี้ดีกว่าแปลง ที่ผ่านมานะคะ รถไฟกำลังมาค่ะ เป็นนาข้าวอินทรีย์นะคะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ตรงนี้มีน้ำนิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้คือลอกดินออกนะคะ ปรับดินนะคะ ให้เสมอกันนะคะ ก็เลยยังไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีปุ๋ยพอนะคะ มีคนมาเก็บเห็ดเผาะด้วยนะคะ
จัง
นี่ค่ะ ได้นิดนึง
ตัวเล็กนิดเดียว